เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวนบ้านทุ่งครับบรรยากาศดีโปร่งโล่งสบาย ไม่แออัดไม่วุ่นวาย บนพื้นที่ถึง 5 ไร่เลยนะครับ 5 ไร่ แต่ขายเพียง1,500,000 บาท พร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง ราคาสุดคุ้มครับทำบ้านสวนเกษตร บ้านสวนผสมผสานเหมาะเลย ตัวบ้านยังสภาพดียกพื้น กำลังพอเหมาะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ แปลงนี้ติดถนนลาดยางโฉนดครุฑแดงอยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้าประปาพร้อมมีสระน้ำในพื้นที่ด้วยไปทำการเกษตรทำสวนทำไร่กันได้ บรรยากาศดี1,500,000 บาทเท่านั้นครับ พิกัดอยู่คลองพับอำเภอศรีนครนะครับ จังหวัดสุโขทัยท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมนั่นเลยครับ1,500,000 บ้านพร้อมที่ดิน 5 ไร่โฉนดครุฑแดงครับ1,500,000 สุดคุ้มครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ